สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีอีกเรื่องค่ะที่น่าสนใจนะคะ แวะมาที่เรื่องราวของเรื่องเศรษฐกิจค่ะ ตลาดซื้อขายนะคะ อสังหาริมทรัพย์เขาบอกว่ายังคึกคักนะคะ โดยมีคนจีนเนี่ยยังครองแชมป์ในการซื้อ แล้วก็มีการโอนไตรมาส 2 สูงถึง 17,000 ล้านบาทเลยค่ะ
ค่ะสูงมากทีเดียวนะคะ เรื่องนี้ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ก็ระบุนะคะว่าในไตรมาสที่ 2 ปีนี้ค่ะ ทั้งมูลค่าและก็จำนวนการโอนอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะห้องชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมในไทยของชาวต่างชาตินะคะ ก็กลับมาเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ สะท้อนถึงความต้องการห้องชุดในไทยในภาพรวมเริ่มฟื้นกลับมาใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโรคระบาดโควิดนั่นเองค่ะโดย 5 อันดับแรกของชาวต่างชาติที่มีการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมไทยสูงสุดพบว่าอันดับหนึ่งแน่นอนนะคะยังคงเป็นชาวจีนค่ะซึ่งมีการโอนทั้งจำนวนหน่วยและมูลค่ามากที่สุดในบรรดาชาวต่างชาติค่ะมีจำนวน 3,448 หน่วยมูลค่ากว่า 16,000 ล้านบาทรองลงมาก็คือรัสเซียสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสและก็สหราชอาณาจักรค่ะโดยในภาพรวมช่วงไตรมาสที่ 2 นะคะชาวต่างชาติโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดที่สามารถซื้อได้ตามกฎหมาย 49% ต่อโครงการเพิ่มขึ้นถึง 54% ค่ะและคาดว่าจะส่งผลให้ภาพรวมในช่วงครึ่งปีแรกมีชาวต่างชาติโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดในไทยเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้เขาก็บอกว่าไทยจีนไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกันนะคะ แต่
ค่ะ